เออ
ขอล่างหน่อยขอล่าง
เป็นไงครับ
ว่าไป ที่ไทยวิเลจนั้นบาดเจ็บหนึ่งรายถูกต้อง
เปิดไหม
เปิดสิบห้า
สอบถามเพิ่มเติม
สามห้าหนึ่งห้าหก
บ้านบ้านกำแพงบ้านพังลงมาช่วงนี้ไม่ได้ทับแล้ว ที่เหตุออกมาได้แล้วถูกต้อง โอเคโอเครอรอรถพยาบาลเดี๋ยวนะ
ไหนทุบ
ที่สองก็บาดเจ็บที่อะไรบ้างเป็น อาการทางกระดูกไม่ได้การได้ออกซิเจนกับน้ำ ที่มาบาดเจ็บชาติเลย มีใครช่วยเหลือมีการออกซิเจน
หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสามโอเค เอาอีกเอาอีกเอาเอาเอา เอาหนึ่งสองสามโอเค
นิด
สามเอง
นี่นี่นี่
แต่ว่ามันน้ำมันก็ตุบไปเรื่อยที่บอกมาวันนี้ก็มาตุบแป้งก็ตุบไปข้างล่างก่อน
ตุบจากข้างล่าง
เออตุบจากล่างก่อน ก็ตุบจากล่างปั๊บทีนี้
ลงเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบอดมาถ่ายมันไม่มันไม่มีหมอนมาคอไปลงมาเดี๋ยวหมอนเอา
เอา
ดังนั้น